สวัสดีเด้อจ้า เอ้ยตุ๊กตาพาฝันค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า พ้อกันอีกแล้ว เพิ่งเข้าบ้านมาจ้า ไปกับน้องชมพู่ เอาน้องชมพู่ไปเก็บอัน ออกไปขี่ซื้ออันของ ก็เลยอัน เข้าบ้านมาก็เลยมาต้มกาแฟ เพราะว่ามีอันบริษัทมาทำอัน นี่ค่ะ โรงรถ อันหลังโรงรถเอ้ยตุ๊กตานี่นะ หลังคาโรงรถนะจ๊ะ เพิ่นก็อยู่ข้างนอกมันหนาวเลยเข้ามา ต้มกาแฟแล้วก็เลยไปอัน นี่ค่ะ ครัวซอง ครัวซองก็ไปซื้อมา แล้วก็เอ้ยก็นะ เอ้ยก็ทำมาพันกินแล้วล่ะ เอ้ยก็เลยมาอัน อ่ะ เอารุ่นยืนเลยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่งเข้าบ้านมาก็เลย แล้วก็กาแฟดำจ้า ครัวซองก็เอ้ยก็เสิร์ฟอันแชมไปหน่อยนึงค่ะ ลางคนมันก็เสิร์ฟอันที่ทาอันโบเตอร์อัน แล้วก็ใส่ บางคนมันก็กินกับน้ำตาล กินกับแชม กินกับชีสค่ะ แล้วแต่ ลางคนก็กินเปล่าๆ ส่วนมากเอ้ยตุ๊กตาก็ชอบกิน ซื้อมาแล้วซื้อกินเปล่าๆ แต่ว่ามื้อนี้นึกอยากกินอันใส่แจมเนี่ย ก็เลยใส่เข้าไปนิดนึงค่ะ ก็บางคนมันก็ผ่าตรงนี้จ้ะ มันก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ อันแล้วแต่สะดวกเฮา แล้วแต่เฮาอยากอันนั้นสิเลย ตามใจฉันแม่นบ่ การอยู่การกินนี่กะ อ๋อ อากาศดีดี แต่เป็นอากาศหนาว ลม มีลมได้หน่อยหนึ่ง ถ้านั่งข้างนอกก็ ถ้าผู้ใดอยากนั่งข้างนอกก็ต้องเสื้อหนาวค่ะ เสื้อหนาวเอ้ยก็เพิ่งถอดเมื่อกี้เนาะ ว่าถ้าออกไปแบบนี้มันจะเป็นปอดบวม ใส่ผ้าพันคอ ใส่เสื้อหนาๆ ใส่ผ้าพันคอค่ะ ครัวซองนี่ก็เพิ่นก็เฮ็ดสดๆ คู่มื้อเลยค่ะเนี่ย อยู่ร้านเบเกอรี่เพิ่นเฮ็ดสดๆ คู่มื้อเลย เอาค่ะ คลิปนี้ก็สไตล์เอื้อยตุ๊กตาพาฝันพากินครัวซองกับกาแฟดำ ก็คือพ่อแม่พี่น้องมีความสุขนะคะเนอะ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงจ้า เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งเอยค่ะ สวัสดีจ้า